ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาดูของแปลกตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ ฮะ คือลูกค้ามาเอานะครับตัวนี้ ของแปลกของแปลก เอาเห็นใช่ละพูดไปใช่ละ เนี่ยลูกค้าพอแล้วครับบ่ต้องเอาเข้ามาหรอก นะฮะ คือ เรื่องมีอยู่ว่า ตัวนี้นะครับ เจ้าของรถบอกว่าเป็น P11 นะ ฮะ P11 แต่ <laughs> ดูยังไงนะฮะเครื่อง P11 ตัวนี้
ขึ้นแล้วที่แตกเลย
นะฮะ
ตรงก่อน โดยพอ
คือหมายเลขเครื่องยนต์นะครับนี่มันอยู่ตรงนี้ครับ มัน ตีมาว่า YF 68นะครับ แล้วก็ 1103
ข้างในตัว กลาง
อ๋อเนี่ย นะฮะ เนี่ย เป็นตัวนี้เลยครับ ฮีโน่ครับ เครื่องยนต์
อืมก็พอนี่นี่
ฮีโน่6สูบ190แรง
เข้าใจ
นะครับคือ ลูกค้าเขามาสตาร์ทลองดูแล้วนะครับวันนี้จะยก ขึ้นนะครับ ยกขึ้น ให้ลูกค้าครับ เนี่ย
เบอร์14นะ
เจ็ด
นี่มันแค่บอกสองตัวมันจะมืออัน
ตัวนี้ ลูกค้าบอกว่าเป็น P11 นะครับ แต่ยังไม่เห็นนะฮะจุดสังเกต P11 กับ po9 เนี่ย มันต่างกันตรงไหนนะ แต่ P11 บางตัวมันจะมี เนี่ยพิมพ์ไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็น P11 แต่ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวมาดูปั๊ม ปั๊มก็ไม่มีบอกนะครับ เอ๊ะเขาเบิ่งจังไดครับมันยังเป็นตัวเนี้ยเป็น P11 นะ
ผมบ่ฮู้กันผมก็บ่ว่าที่11หรอก
ฮะ
ผมก็บ่ฮู้กันผมบ่เคยซื้อเครื่อง
บ่
มันที่11อยู่บ่บ่แม่นเลย
บ่แน่ใจไหมครับตัวนี้แต่เจ้าของเขานะเขาว่า P11 เด้
มันที่11มันก็เป็นโค้ดที่11เลยมันเหรอ
แม่นอยู่ครับแต่โค้ดนี้ผมก็บ่เคยเห็นมาอีกนะเนี่ย
แม่นเนาะเนื้อหามันลงเหรียญไปบ่ซั่นเด้
ได้ครับได้
นั่งตัวนี้
เพราะว่ามันบ่แม่นโค้ดที่ไอ้11หรือที่โอเก่าเป็นที่โอเก่าเนี่ย
แน่นอน ครับถ้าเป็น po9 ก็คือ po9 เนาะ P11 ก็คือ P11 ตอกหมายเลขมาเลย
ครับ
EP ก็คือ EP
แต่ว่าอันนี้มันคือ
แต่อันนี้มันคือ YF
มีหู
นะครับคือว่าเองเนี่ย
68 <laughs> งง
ผมไม่ได้ถามมาเข้ามั่นใจว่าลงเหรียญได้บ่ซั่นเด้
ได้ครับหมายเลขมันตรง
หู
เล็กหักแล้ว
หูซื้ออย่างนั้น
คันมันลงเหรียญได้ก็มีปัญหานะผมย่านอย่างเดียวนั่นล่ะ
ว่า อันนี้คือรถคันเครื่องตัวนี้คือเอามาจากนครพนมนะครับขับมา จากธาตุพนมเป็นรถ หมอลำ รถหมอลำ คณะ
รถมาล่ำเหรอครับ
แมน รถหมอลำ
น้องไม่
บ่ นิมิตใหม่บ่ อยู่ธาตุล่ะเพราะว่ารถคันนี้มันอยู่ธาตุอยู่หน้าโรงพยาบาลธาตุพนม
รถแนวรถสิบล้อเขาบอก
รถบัส
รถบัส
ครับ ส่วนมากจะเป็นเครื่องรถบัสครับ ถ้ารถ10ล้อส่วนมากบ่ค่อยได้ตัดราคามันจะสูงมันจะตัดเครื่องพวกนี้บ่ได้
มันได้มันเจ็บมาแล้ว
หาข้อสังเกตก่อน
ยังมันอยู่ท้าย
ฮะ
ยังมันอยู่ท้าย มันก็อยู่ไหนอยู่กลางอยู่ท้าย
กลาง
มีเครื่องกลาง
ครับมันเป็นเครื่องอะไร เครื่องหน้ามั้งตัวนี้นางพญา เป็นทรงนางพญา
งูงูเขียว งูงูเขียว
โอ้โกนคนนอกแล้วว่ะ
อันนั้น ขอให้ผมขอที่หูนี่มันมีขามีกออยู่ ขอทำไหมขอใช้แท่น
โอ้ขาลอกมาใส่น้ำเอาไปใส่รถยังครับเนี่ย10 ล้อป่ะ
แล้วไปนอกมันขึ้นนี่ดอกแค่เอาเกี่ยวออกนี่ก็ไปแล้ว
ยกดีๆได้ยกดีๆได้
ตึงรถตึงรถขึ้นได้ไหม ตึงรถขึ้น
นานแล้วครับเครื่องตัวนี้น่าจะเป็นปีแล้วนะ
ปีน่าไป
ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ
2 ปี
ฮะ
นะ
เฮ้ย ระวังระวังระวังสายมันบ่ตรงกันนะ เอาเรื่องอยู่นะตัวนี้ หนักอะ <laughs> แต่เครื่องตัวนี้จะไม่ใหญ่เท่ากับตัว360นะ ตัวนี้ เป็นเครื่องอะไรเนี่ยมันเครื่องเกาหลีป่ะครับอ่ะลองคอมเมนต์มาทีครับเครื่องตัวนี้ไม่เคยเจอเลยนะมันหารหัสมัน ตัวนี้แหละมันไม่รู้ว่าเป็น po9 หรือ p11 นะแต่เขาเจ้าของ รถเดิมเนี่ยเขาว่าเขาซื้อมาเนี่ยเป็นของ p11 นะครับ ตัวนี้ นะฮะจะคือโบยกมังกรเครื่องเวียง
เอายกไปยับรถไว้แล้วดิเลียนดูสินั่นนี่เลย
โอ้ไม่ได้ฟังเสียงเลยตัวนี้มีเครื่องมีไอนะครับตัวนี้มีไอนิดๆนะครับ แต่สภาพเครื่องก็ถือว่ายังโอเคนะครับเพราะว่า เครื่องตัวนี้มัน
ยกเลยยกเลย
ขันข้างล่างเลยพี่ขันข้างล่างก่อน
ไปเลย
เอาไปหยังมันจะเวียงเอาเกียร์ลงก่อน
เกี่ยวไหนไหม
บอกเอาเกียร์ก่อน
ผมเสียงอะไรที่เปียกนี่
<laughs> เจ้าคาบเกียร์ก่อนไอ้แหลม เครื่องยังไม่เยิ้มเท่าไหร่นะ
โอ้ยกว่าจะเล็กยังอยู่ดิ กว่าจะอยู่ด้วย ผมว่าใช่
โอ้เป็นตาแตกเลยพี่โอ้แป๊บแป๊บแป๊บ
จะบ่มีปัญหา
ไปโอ้เครียด
ครับเด้อ
แป๊บบ่แป๊บเป็นน้ำมันอ่ะ
โอ้ยได้มันเป็นอย่างนี้
นี่ใส่ตัวนี้พี่นี่ตัวนี้
มันเป็นอย่างนี้
ขาดไป
บ่ถึงบ่ถึง มันหักเป็นง่ายนะ
มา
แตกได้นะ
ช่วยคอมเมนต์มาทีตัวนี้
17นี่เดี๋ยวได้ทั้ง เดี๋ยว14อยู่ทางนี้
เกี่ยวแล้วครับ เอาอันนี้วางนี่นายเดี๋ยว
ก็ขอนไปวางกันนะ
นี่เอาขอนไม้วาง บอกพี่
กลางเกียร์
ดากมาเลย ยกขึ้นไอ้จ้อย
เอายับเข้าไปอีก
เอาพลิกเนี่ยนะยกขึ้น เอาลง ไอ้จ้อยไปนี่
เอาแล้วงัดไว้เอาแล้วสอดไว้
สอดไว้ทางเทิงนาย เอาไอ้จ้อยอะ ยกขึ้นไป วางลงไอ้จ้อยวางลงอีก ออกแล้วนั่น เว้ยเจ้าเว้ย โอ้หากแตกแล้ว มา อันนี้ลูกค้ารถเสียอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ แต่ว่าจะให้ยกมาเลย มาซ่อมอยู่อีสานแต่ไม่ซ่อมครับค่ายก 20,000 นะครับ ก็เลย เอามาซื้อเครื่องแล้วก็ เอาไปใส่แทนนะครับเป็นแทนตัว 6M60 นะฮะตัวนั้นเป็นของตัวคอมเร็ว เอ้ยปั๊มไฟฟ้าไม่ใช่คอมเร็วปั๊มไฟฟ้าครับ นะ เอาลงเลยนะกระทะดีๆนี่ รีบเอ้ยเอานี่ออกเลย ปาดฟอนเทีย แหว <laughs> จะไหวไหมจะไหวไหม มันบ่ถึงดอกหลังคานะ มันบ่ถึงดอกมันบ่สุดป่านนั้นดอกโอ้หนูวะเนี่ย
ปลาครับ
ฮะ
ปลา
ปลา
ปลาดุกหน้า
โอ้ นึกว่าหนู แหวไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี เข้าไปอีกเข้าไปอีก
เอาอีกเอาคิดได้ติดปลาไทย
ชิดๆเลย ไหน
ว้าวโอ้
เอาใส่อย่างเอาใส่กลางๆอย่างมันบ่มีภาษาอย่างไรนะอย่างเอาใส่กลางๆ
กลางคือเราตามมอเตอร์ไซค์
เออ เดี๋ยว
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 ว่ามีอย่าง
ฮอดบ่แล้วครับ ไม่ ฮะ ดู โอ้สภาพยางก็
ที่ได้ออกไปเปลี่ยนแล้วฟันเสียว่านาตรง
โอ้ไดโนเสาร์
เปลี่ยนกันยังมาดิ
ฮะ
เปลี่ยนกันอย่างกันยังขอมาดิ
ไดโนเสาร์ก็คักเลยเนี่ย แนบเดิมๆเลย โอ้ยอย่างมา
มาดิเปลี่ยนแล้วโอ้ยเอาแค่กันยังมาเปลี่ยนนะ
แหนบก็ซื้อมาได้ว่าสิมาเปลี่ยนมันเปลี่ยนยากว่าซั่น
สิไปนครนายกตินี่
ไปพูดแล้วครับ
<laughs> มันไปต่างจังหวัดวะ
จังหวะเป็นตะหอดบ่
อ๋อ
หอดอยู่หรอกว่าแต่อย่างดี
เออสิเปลี่ยนแล้วมาเนี่ย
เออสิเปลี่ยนอย่าง
มาเปลี่ยนก่อนเขามาแล้วว่าโอ้มาเอาเคียงก่อนละวัน
เออเปลี่ยนได้อยู่ดอกแม่แรงเขางัดขึ้น
ไม่ได้เขา
อันนี้ก็อยู่ประมาณ
ตันนึง
แม่นครับตันกว่าอยู่
เพราะว่าตันนึงอยู่แล้วเพราะว่าผมแกมัน800โลมันบ่ร้อยปานนี้นะ
เอาฟังพูดเดี๋ยว
ไดโนเสาร์
เสา
<laughs>
ที่ปอบแก
โอ้รถเพิ่งโอนตัวนี้ไหม รถเพิ่งโอนดิ
ทะเบียนไม่ทะเบียนมันขาดโดนแล้ว
บ้า ข้างนี้ก็ยางดีอยู่ข้างนี้
อันนี้เขาก็เปลี่ยนมา
ยางดีอยู่แต่ลมอยากอ่อน
ครับ
เอาไป เจอกันนครนายกครับลูกค้าอยู่เมืองเลยเอ้ยอยู่ หนองบัวลำพูน เห็ดคือกันละ
ที่แรกว่าสิ มาเกี่ยวแต่เกี่ยวที่หลังดิมันสิคันแล่นดู
<laughs> งานครับโอ้ขาดเสียค่าน้ำมันออกน้ำมันอะไร
ที่แรกว่าสิไอ้
นี่ครับ
กลับมาที่หลังเรียนอะไรหรอก
ลูกค้าจะไปยก ไปยกเลยนะยกไอ้ เอาเครื่องยก หน้างานเลย
เอาได้ลมไหมผมไม่ได้วะ
มันติดถือหัวรถนี่ไหมงั้น
ถึงหัวรถบ่
เอียงมานะพี่นะครับ
มันต้องมัดแค่นี้ไหมหางมันหล่มมันอยู่ข้างหัวรถ
นั่น
เอาไว้ในดีวะตัวนี้ต้องเอาไว้ในมั้งตัวนี้ต้องไว้ช่องในแล้วมันค่อยโผล่มาข้างนอกสุดเลย
มาดูตอนออกตัวครับ โอ้ มีระเบิดปะ ยัง เดี๋ยวมาเอาใส่เหลืออยู่หม้อน้ำอินเตอร์อีกนะครับ เหลือหม้อน้ำอินเตอร์ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ฟอนเทียแข็งอยู่แล้วครับแต่เครื่องไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้อยู่
จอดใช่ไหม
คือควันรถดิหรือมันหายัง
ง่ายบ่
โอ้ยโบหาเร็วกว่านั้นนะ โอ้ย <laughs> ยังเลยเหรอ โอ้ยยัง แต่ย่านเหรอ
อย่างน้ำยิ่งไก่ป่ะวะ
ฮะซึมลงเรื่อยๆเลยนะ
น้ำอย่าง น้ำอย่าง
ร้านก็อยู่นี่แล้วร้านยาง
พี่แซบเอาไปไกลป่ะ
บ่ไกลดอกเอาของใหม่ของเก่า
ผมเปอร์เซ็นต์นี่นะ
เปอร์เซ็นต์ก็อยู่นี่แล้ว บ่ไกลดอกขอบอะไร
เอาโอ้มันตั้งขายขอบ15
15อ๋อ
มันตั้งขายหลายคนเนาะมันเล่นโอ้หนักกันยันเนาะ
บ่เกี่ยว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 ถ่ายบ่ถ่ายบ่เกี่ยว
แต่ถ้าแก้ของเป็นตันคือว่าลงหลายปะเนี่ย
ลงซ้ำเก่ามันแหละ แต่ว่ามัน800มันบ่หนักปานนี้
<laughs> เอา
เอาขึ้นเอาขึ้นเขาจะขึ้นยังไงนี่
เรียบร้อยครับเนี่ยฮะหม้อน้ำอินเตอร์ครับ เต็มคาราเบลเลยครับ สวดรถเลย เอา ไปครับผมไปเจอกันที่นครนายกครับ ขอบคุณลูกค้านะ ทางหนองบัวลำพูนนะครับโอ้โหแต่ยางตัวนี้ อ๋อ เกือบ ถอยเสีย ต่ำกว่ารถเก๋งอีกนะฮะ ฝากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ